ก็สำหรับตัว BCH ที่มี preview quarter สามนะคะต้องบอกว่าโทน quarter สามเนี่ย มองเป็นลบเล็กน้อยละกัน เพราะว่าตัวเลขกำไรเนี่ยจริงๆพี่มองดีกว่านี้ แต่ว่าหลังจากที่คุยกับทางบริษัทแล้วเนี่ยพี่คาดกำไรสุทธิ quarter สามเนี่ยน่าจะอยู่แถวๆประมาณสัก สี่ร้อยห้าสิบสอง ล้านบาทนะคะเติบโต สองเปอร์เซ็นต์ year on year หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ Q on Q ภาพ year on year ต้องบอกว่ามันโตน้อยมากนะคะในใน สี่ร้อยห้าสิบสอง ล้านบาทเนี่ยที่โตแค่ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหลักๆก็คือรายได้ใน quarter สามเนี่ยโตแค่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะใน ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี้ย มีรวมในส่วนของตัวรายได้ประกันสังคมในส่วนที่เป็นภาระเสี่ยงเพิ่มเติมเข้ามา ซึ่งไตรมาสนี้เนี่ยเขาจะบันทึกประมาณสัก แปดสิบ ล้านนะคะ ถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยรายได้ภาระเสี่ยงของเข้า quarter สี่ของปี สองพันยี่สิบสาม ประมาณ ห้าสิบ ล้าน ปีนี้ได้มากขึ้น ขนาดมีตัวช่วยในส่วนนี้เนี่ยก็ยังทำให้รายได้เนี่ยถือว่าโตค่อนข้างน้อยนะคะ ถ้าเทียบกับ ซี เอส จี ส่วน ตัวที่เป็นตัวฉุดในขาของตัวรายได้เลยเนี่ยก็ต้องบอกว่า ไอ พี ดี ยังคงลดลงจากกลุ่มลูกค้าต่างชาตินะคะโดยเฉพาะคูเวต ซึ่งประเด็นคูเวตเองเนี่ยถือว่ายังคงเป็น overhang ต่อ BCH ต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ทิศทางของตัว gross margin ใน quarter สามเนี่ยพี่คาดว่าจะอยู่ที่ประมาณสัก สามสิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลดลงจากปีที่แล้ว เพราะว่าหลักๆก็คือรายได้ ไอ พี ดี แล้วก็ต่างชาติเองเนี่ยต้องบอกว่า contribution สัดส่วนรายได้มันลดลง แล้วก็ตัว ไอ พี ดี เองเนี่ยเป็นรายได้ที่มี margin ค่อนข้างสูงนะคะ ถ้าเราถอดในส่วนของตัวภาระเสี่ยงออกไป แปดสิบ ล้านเนี่ย รายได้ของ BCH ในภาพออร์แกนิกเนี่ยเขาโตแค่ประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ตัว gross margin ก็ต้องบอกว่าไม่ได้ดีเท่าที่ควรนะคะจากตัวออร์แกนิกที่ยังไม่ได้ เห็นผลของตัวลูกค้าต่างชาติโดยเฉพาะคูเวตเนี่ยกลับมา ก็เลยทำให้โดยภาพรวมเนี่ยพี่มอง งบ quarter สามเนี่ยน่าจะไม่ได้ดีมากนะคะแล้วก็ quarter สี่ก็ต้องบอกว่าน่าจะแย่ต่อละ Q on Q มันคงเป็นภาพที่ลดลงจากฐานที่สูง ส่วน year on year เนี่ยก็ยังคงมีน้ำหนักที่ลดลงนะคะเพราะว่าปีที่แล้วก็ต้องบอกว่าฐานสูงเช่นเดียวกันเนื่องจากว่ามีรายได้ภาระเสี่ยง ห้าสิบ ล้านเข้ามา แล้วก็ประเด็นคูเวตปีที่แล้วเนี่ยยังไม่ได้เห็นผลกระทบนะคะคูเวตของเขาเนี่ยเริ่มเห็นผลกระทบใน quarter หนึ่งปีนี้ต่อเนื่องใน quarter สองนะคะสัดส่วนรายได้ของคูเวตก่อนหน้านี้เนี่ยก็อยู่แถวๆประมาณสัก หกเปอร์เซ็นต์ ณ ปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณราว ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะก็ถือว่าโดยภาพของ ครึ่งหลังเนี่ยแย่กว่าที่คาด เพราะฉะนั้นทั้งปีเนี่ยน่าจะมีdownside จากตัวประมาณการพี่เนี่ยประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ ล้านนะคะ แล้วก็ยังมีประเด็น concern อีกอันนึงที่พี่มองว่าถ้ามีความชัดเจนใน quarter สี่ก็คือรายได้โควิดค้างรับนะคะในส่วนของ BCH เนี่ยมียอดอยู่ที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบ สาม ล้านบาทนะคะถ้ามีความชัดเจนแล้วก็ได้ เท่ากับที่บันทึกไว้เนี่ยจะไม่เป็นความเสี่ยง แต่ถ้าได้น้อยกว่าเมื่อไหร่เนี่ยอันเนี้ยน่าจะเป็นความเสี่ยงที่อาจจะเห็นในการตั้งสำรองค่าใช้จ่ายเข้ามาเพิ่มเติม เพราะฉะนั้นงบ คิว สี่ เนี่ยน่าจะไม่ได้ดีถ้ามีประเด็นนี้เข้ามาด้วยนะคะ พี่ปรับคำแนะนำลงเป็น neutral นะจากเดิม แนะนำ trading buy นะก็คือมองโทนครึ่งหลังเนี่ยไม่ได้ดีมาก แล้วก็ยังมีความเสี่ยงเรื่องรายได้โควิดค้างรับ
ถ้าเอาตัวมุมของพี่ก้อยจริงๆในเรื่องของรายได้โควิดค้างรับเนี่ยครับพี่ก้อย มันมีโอกาสที่จะบันทึกต่ำกว่าที่บันทึกไปแล้วไหม
พี่คิดว่ามีโอกาสนะคะ คือเท่าที่ลองพยายามถาม
อืม
หลายๆบริษัทที่มีประเด็นส่วนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น ซี เอส จี หรือว่าโรงพยาบาลธนบุรีเองเนี่ยที่ยังคงมีรายได้โควิดค้างรับเป็นยอดที่ค่อนข้างสูงเนี่ย ก็ คือยังไม่มีที่ไหนเขามั่นใจนะว่าจะได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือเต็มที่เนี่ยก็คือจะอยู่ในระดับประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือเนื่องจากว่าเกณฑ์ในการจ่ายของสปสช.อะค่ะ เวลาเขามาตรวจเนี่ยมันอาจจะมีความเขาเรียกเข้มงวดในแง่ของการตรวจแล้วก็การจ่ายเงิน ถ้ามันไม่ได้เข้าเงื่อนไขในการจ่ายเขาจะไม่จ่าย เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันเป็นความเสี่ยงนะคะ ก็ก็คือกรณี best case อะพี่มองว่าได้เท่ากับที่บันทึกไว้ละ แต่ว่าถ้าถ้ามันมันมันได้น้อยกว่าเนี้ยพี่มองว่ามันน่าจะมีผลกระทบต่อต่อผลการดำเนินงาน quarter สี่ แล้วก็ราคาหุ้นของ BCH ที่ลงมาเนี่ย เอาจริงก็คือในมุมมองของพี่เนี่ยพี่คิดว่ามันยังไม่ได้ price in ในส่วนของความเสี่ยงตรงนี้เข้าไปทั้งหมด
อืม โอ้โห นะฮะพูดแล้วยังมี downside อีกนะครับพี่พี่ก้อย นะครับอ่าวันนี้ขอบพระคุณพี่ก้อยมากๆครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ